เรียนท่านอาจารย์แล้วก็สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางบุญทันมลิรส ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าไคร้อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ใครขออนุญาตนำเสนอผลการวิจัยเรื่อง ผลลัพธ์การฟื้นฟูไตผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 ที่มีภาวะแทรกซ้อนทางไตตำบลบึงวิชัยอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะทีมวิจัยก็จากรพ.สต.ท่าไคร้ค่ะอาจารย์ ความสำคัญ และที่มาของปัญหาจากสถานการณ์ปัจจุบันที่รับผิดชอบในคลินิกโรคเรื้อรังค่ะที่มีการคัดกรองไตทุกปีผู้ป่วยเบาหวานเพิ่มขึ้นแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนทางไตนี้เพิ่มขึ้นค่ะเสร็จแล้วเมื่อ เป็นมากกว่า10ปีก็จะทำให้ ที่ดูแลตัวเองไม่ได้จะทำให้มีภาวะสุดท้ายก็คือไตวายระยะสุดท้ายภายใน 4-7 ปีนะคะจากสมาคมเบาหวานแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงมาที่ทำให้ค่าใช้จ่ายในการ รักษานี้เพิ่มมากขึ้น ซึ่ง เป็นที่รู้ว่ามันรักษาไม่ได้ค่ะอาจารย์ในฐานะที่เป็นพยาบาลรับผิดชอบคลินิกก็ว่าทำยังไงเราเป็นพยาบาลนักสร้างเสริมสุขภาพที่จะช่วยคนไข้กลุ่มนี้ได้ค่ะ แล้วก็จากสถานการณ์สถิติ การชะลอไตเสื่อม ระดับประเทศระดับเขตสุขภาพระดับจังหวัดและก็ของอำเภอนะคะ มีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆแสดงว่าคนไข้ก็คือมันจะก้าวกระโดดจาก stage 2มาเป็น3นี่เร็วมากจากข้อมูลที่มีอยู่ค่ะ ที่รพ.สต.ท่าไคร้ค่ะปี 2539 คัดกรองล่าสุดก็คือ 49% มีภาวะไตเสื่อมมากที่สุดคือ stage ที่2ค่ะ27นะคะร้อยละ27แล้วก็รองลงมา stage 37ค่ะ แล้วก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วด้วยแล้วก็มีความรุนแรงก็คือมี stage 4นี่ค่ะ เพิ่มมากขึ้น จากระยะเวลาที่ก้าวกระโดดจากวิเคราะห์เชิงละเอียดนะคะจะเพิ่มมากปริมาณผู้ป่วยมากขึ้นค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ประชาชนพึ่งตนเองได้น้อยลง พยาบาลก็เครียดค่ะ ทำยังไงจะช่วยได้ก็ ไปทบทวนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเลยศึกษา งานวิจัยของท่านอาจารย์ดร.ใจเพชรกล้าจนค่ะโดยใช้เทคนิค9ข้อยา9เม็ดมาในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการดูแลตนเองเพื่อฟื้นฟูไตของผู้ป่วยเบาหวานที่มี ภาวะไตเรื้อรังระยะที่3ตำบลบึงวิชัยอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ รูปแบบการวิจัยระยะแรกจะเป็นการวิจัยเชิงสำรวจข้อมูล ระยะที่2เป็นการวิจัยเชิงกึ่งทดลองค่ะประชากรกลุ่มตัวอย่าง คือผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่2ที่มีภาวะแทรกซ้อนทางไต stage 3นะคะโดยการ17 รายโดยการ เลือกแบบตัวอย่างโดยการเฉพาะเจาะจงนะคะเลือกแบบเจาะจงทั้งหมดมี24 คนค่ะ ขั้นเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะระยะแรก ใช้เครื่องมือสัมภาษณ์ทบทวนเวชระเบียนระยะที่2เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยมีการใช้การสอนสาธิตและ ปฏิบัติเก็บข้อมูลโดยใช้แบบบันทึกพฤติกรรมต่างๆนะคะ ขั้นตอนการดำเนินงาน สำรวจ กลุ่มผู้ป่วยที่มี stage 3นะคะจากเวชระเบียน เสร็จแล้ว สอบถามความพึงพอใจในการที่จะร่วมโครงการค่ะแล้วก็ตรวจค่าไตก่อนร่วมโครงการค่ะ ศึกษาข้อมูลจากเวชระเบียนนะคะแล้วก็ให้ความรู้กลุ่มเป้าหมายด้วยหลักการแพทย์วิถีธรรมค่ะ สาธิตและฝึกปฏิบัติการดูแลสุขภาพด้วยการแพทย์วิถีธรรมนะคะโดยใช้เทคนิค9ข้อยา9เม็ดเม็ดที่1ก็คือการรับประทานสมุนไพรปรับสมดุลเม็ดที่2การกัวซานะคะเม็ดที่3การสวนล้างลำไส้ใหญ่เม็ดที่4การแช่มือแช่เท้า เม็ดที่5การพอกทาหยอดประคบอบอาบนะคะเม็ดที่6การออกกำลังกายโยคะกดจุดลมปราณเม็ดที่7การรับประทานอาหารปรับสมดุลแล้วก็เม็ดที่8การใช้ธรรมะละบาปบำเพ็ญบุญเม็ดที่9การรู้เพียรรู้พักตัวนี้นะคะให้คนไข้ปฏิบัติตามเสร็จแล้วเรา follow up ไปเยี่ยมบ้าน5ครั้งนะคะเริ่มเดือนมกราคม60สิ้นสุดโครงการก็คือ31พฤษภา60นะคะแล้วก็ติดตามในคลินิกเบาหวานอีก5ครั้งเหมือนกันค่ะ โดยใช้แบบบันทึกพฤติกรรมนะคะ จากนั้นก็ตรวจค่าไตหลังเข้าร่วมโครงการค่ะอาจารย์ ประเมินผลการดูแลผู้ป่วยฟื้นฟูไตด้วยการแพทย์วิถีธรรมและก็รายงานผลนะคะผลการวิจัยนะคะ จากข้อมูลที่เราให้ทำ9ข้อนะคะจะเห็นได้ว่าผู้ป่วย กลุ่มเป้าหมายที่ทำได้นะคะใน9ข้อที่ทำได้ทุกคนคือการยาเม็ดที่1การรับประทานสมุนไพรปรับสมดุล ยาเม็ดที่4การแช่มือแช่เท้าแล้วก็ยาเม็ดที่6การออกกำลังกายโยคะกดจุดลมปราณแล้วก็เม็ดที่9การรู้เพียรรู้พักอันนี้ทำได้ทุกคนนะคะส่วนเม็ดอื่นๆก็ทำไม่ได้ทุกคนค่ะเป็นบางครั้งนะคะ ก็ผลการวิจัยนะคะผู้ป่วยเบาหวานที่ก่อนเข้า โครงการนะคะแล้วก็หลังเข้าโครงการ ก่อนเข้าคือ stage 3นี้ 3A 11 คนค่ะร้อยละ 64.71 นะคะ stage 3B 6 คนร้อยละ 36.29 หลังเข้าโครงการนะคะจาก stage 3A ค่ะกระโดดเป็น stage 2นี้2คน คิดเป็น 11.76 ค่ะร้อยละ แล้วก็ stage 3 B มาเป็น stage 3A ก็คือ3คนค่ะ ก็ทำให้คิดเป็นร้อยละ 70.59 นะคะแล้วก็ stage 3ก็จะลดลง เหลือ 17.565 ค่ะอันนี้ก็คือ ในระยะเวลาที่5 เดือนค่ะ ที่ปฏิบัติในโครงการแต่ว่าที่ เราทำมานะคะก่อนหน้านั้นแล้วก็ ที่ทำคนไข้ มาเกี่ยวกับเรื่องไตไม่ว่าจะเป็น stage 3หรือว่า stage อื่นๆพบ คือคนไข้ดีขึ้นทุกคนจาก17รายค่ะอาจารย์ผลการวิจัยแต่ว่า stage มันอาจจะยังไม่ ชัดเจนค่ะ ปัญหาที่พบนะคะ ผู้ป่วยขาดความตระหนักในการดูแลเนื่องจากว่ายังไม่มีอาการของ ป่วยมากนักค่ะบางคนที่เราให้ไป 2 การจัดดูแลตนเองของผู้ป่วยภาวะแทรกซ้อนยังไม่เป็นแบบเดียวกันแล้วก็ผู้ป่วยเรื้อรังระยะที่3มีภาวะแทรกซ้อนหลายระบบทำให้ ไม่มี ความสามารถที่จะดูแลตนเองได้อันนี้คือปัญหานะคะข้อเสนอแนะคือหน่วยบริการเราควรจะมีการศึกษารูปแบบอย่างเข้มแข็งก็คือการดูแลฟื้นฟูไตด้วยเทคนิค9ข้อยา9เม็ดนี่เราต้องปฏิบัติให้ได้เชิงคุณภาพค่ะถูกต้องถูกตรงนะคะถึงขั้นที่ศาสตร์แพทย์วิถีธรรมก็คือลดกิเลสรักษาโรคค่ะถึงจะยั่งยืน เพราะว่าการที่มีความรู้ตามความเป็นจริงขององค์ความรู้ที่ถูกต้องถูกตรงในการแก้ไขปัญหาหรือปรับสมดุล ดูแลสุขภาพในยุคนั้นๆนะคะ วันเวลานั้นๆบุคคล นั้นๆและสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมนั้นๆเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งแต่ที่สำคัญยิ่งกว่าคือ การทำให้ได้ตามที่เรารู้ค่ะไม่ใช่แค่รู้จะมีสุขภาพดีซึ่งการที่คนไข้จะมีพฤติกรรมที่ดีก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะคือต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่องและให้เป็นบริบทวิถีชีวิตของชุมชนถึงจะมีความสำเร็จในการดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็การนำผลงานวิจัยไปใช้ค่ะเสนอผู้บริหารเพื่อพัฒนาคุณภาพบริการ service plan สาขาไตแล้วก็สามารถนำรูปแบบนี้ไปใช้ในการ ผู้ที่สนใจกลุ่มประชาชนทั่วไปแล้วก็ในกลุ่มเสี่ยงผู้ป่วยโรคเรื้อรังต่างๆได้ค่ะอันนี้เป็นภาพกิจกรรมของบุคคลที่มี ค่าดีขึ้นนะคะที่เห็นชัดเจนจาก stage 3 stage 3เป็น stage 2ค่ะชัดเจนมาให้ดูเป็นบางส่วนแล้วก็จะมีภาพกิจกรรมที่เราไปเยี่ยมบ้านนะคะ <laughs> ค่ะขออนุญาตค่ะอาจารย์ หากเป็นหากนะคะอาจารย์อยากจะให้ดูอันสุดท้ายค่ะ จากการวิจัยเราก็ ทำให้รพ.สต.ท่าไคร้พัฒนาเป็นคลินิกฟื้นฟูไตก็เลย ควบคู่กันไปก็เลยเปิดค่ายนะคะคลินิกฟื้นฟูไตนะคะ มาแล้ว 4รุ่นนะคะนี่ให้ดูบรรยากาศสุดท้ายจริงๆค่ะ
เขือขิงข่าตาไคร เราไม่ต้องไป ซื้อที่ตลาดปลูกให้งามไม่ให้มันขาดปลูกให้งามไม่ให้มันขาดเก็บมาใส่ถาดเอาไว้กินเอาไว้กิน เลือกเด็ดเอาตามชอบใจ อยากได้ก็ไป
ยังกัมมังกาลิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่าน
ครับก็เห็นความงดงามนะครับของทั้งการนำเสนอและก็ผล คุณแพทย์วิถีธรรมที่เป็นบูธอยู่หน้าห้องประชุมเลยใช่ไหมครับ
ค่ะอาจารย์แล้วก็วันนี้เชิญทุกท่านนะคะรับประทานอาหารเม็ดที่7ด้วยกันค่ะ
ครับ ก็มีทั้งเรื่องอาหารออกกำลังกายเนาะและจิตใจด้วยรู้สึกว่าส่วนที่เห็นความแตกต่างกับ แพ็กเกจอื่นๆก็คือมันจะมีเรื่องจิตใจด้วย เนาะ แล้วซึ่งตรงนี้ก็ที่สำคัญมากก็คืออยากจะเชิญชวนไปนำเสนอเวทีที่ใหญ่กว่านี้นะครับเช่น R2R Thailand มีจัดทุกปีนะครับทุกเดือนกรกฎาคม คิดว่า ผมมีเวลานิดเดียวนะครับว่า อาจจะ คือถ้าต่อไปถ้าจะทำเพิ่มนะหมายความว่าขยายผลเพิ่มคือ1มีกลุ่มเปรียบเทียบ เจาะเลือดช่วงเวลาเดียวกันอีกกลุ่มหนึ่งสมมติเราอันนี้17คนมีช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยเจาะเลือดที่เวลาตรงกันแต่หาอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้เข้าโครงการ นะครับแล้วก็อันที่สองก็คือ อาจจะต้องเก็บดูเพราะว่านี้มีทานสมุนไพรด้วย คนทั่วไปหรือหมอไตฟังก็จะตกใจว่ามีภาวะโพแทสเซียมสูงไหม เราอาจจะต้องเก็บตัวเลขพวกนี้ด้วยว่าเพื่อคลายความสงสัยว่าทานแล้วมันปลอดภัยนะมันไม่ได้มีโพแทสเซียมสูงอย่างที่คิดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็รวมทั้งความดันซึ่งเราก็ทำอยู่แล้วใช่ไหมครับหรือมีค่า A1C ถ้าคือมีข้อมูลทางคลินิกประกอบด้วยตรงนั้นก็จะเสริมความแข็งแรงหรือเสริมประโยชน์ของคุณค่างานวิจัยนี้เพิ่มเติมนะครับชื่นชมครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่าน
ครับ ก็ขอชื่นชมนะครับสำหรับ เรื่องนี้ ยาทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดอยู่9 เม็ดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพื่อ ที่บางที่เนี่ยไม่มีเวลาทำทั้ง9เม็ดเนี่ยอยากให้ เล่าให้ฟังซิว่าถ้าจะขอสัก3เม็ดเนี่ยแล้วมันครอบคลุมแล้วมันสามารถทำได้เนี่ย ตรงไหนเม็ดไหนสำคัญที่สุดนะ 3เม็ดอันที่1นะครับ
ค่ะ
ครับอันที่2ก็คือเรื่องของอาหารเนี่ย เป็นอาหารนี่เป็นแบบไหนฮะคำว่าอาหารเนี่ย
ค่ะอาจารย์ก็เม็ดที่สำคัญที่สุดตอบก่อนนะคะก็เริ่มต้นที่ปฏิบัติคือเม็ดอาหารเพราะว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกอาหารสูตรหมอเขียวก็คือหนึ่งที่แตกต่างจากเรากินคืออาหารไม่มีเนื้อสัตว์สองการกินตามลำดับการย่อยก็คือเดี๋ยววันนี้จะสาธิตอยากกินอยากย่อยง่ายค่ะไปหาย่อยยากนะคะแล้วก็หลังรับประทานอาหารอย่าเพิ่งดื่มน้ำจะเป็นลักษณะ อาหารมีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นจะไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะเท่าที่ทำมาก็คือเม็ดอาหารนี้จะเป็นนกลไกในการที่จะทำให้คนไข้ที่ GFR ดีขึ้นเพราะว่าคนไข้ที่ทำค่ายเปิดค่ะอาจารย์มีตั้งแต่ stage 4มา stage 5ก็มีนะคะ เท่าที่เขาทำได้ก็คือ ข้อมูลที่มีก็คือถ้าไปทานเนื้อสัตว์ปุ๊บเนี่ยจะทำให้ GFR นี้คือแย่ลงทันทีนะคะ พอเข้ามาเริ่มปฏิบัติตัวใหม่ก็มีดีขึ้นนะคะภายใน 5 เดือน ไม่ถึง 5 เดือนแค่ 20 วันค่ะที่มีข้อมูลดีขึ้นอย่างที่น่าพอใจค่ะ stage 4 22หมอนัด visit แรกเพิ่มเป็น 36 visit ต่อไปเพิ่มเป็น 88 ค่ะ เคสนี้อยู่ที่มหาสารคามค่ะอาจารย์ ก็มีอีกหลายๆเคสค่ะที่ก้าวกระโดดแบบนี้ เม็ดที่สำคัญคือเม็ดอาหารค่ะ แล้วก็เม็ด สมุนไพรปรับสมดุล แล้วก็เม็ดที่ 6 ค่ะ 1 6 7 ค่ะอาจารย์ <laughs> ที่สำคัญ เพราะว่าออกกำลังกายโยคะกดจุดลมปราณก็จะเน้นให้คนไข้นี้ ก่อนออกก็คือเดินเร็วก่อนค่ะ ตื่นเช้ามาคือเดินเร็วเป็นสิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายก็คือทุกคนทำได้ค่ะทำเป็นกิจวัตรเสร็จแล้วก็มากดจุดโยคะ เท่าที่จำได้พอเราไป visit บ่อยๆ ก็คือต้องไป booster เข้าบ่อยๆ มันถึงจะได้ผลค่ะ ถ้าเราสอนสาธิตแล้วให้ไปนี่จะไม่ได้ เพราะว่าพี่เลี้ยงต้องมีองค์ความรู้ในศาสตร์แพทย์วิถีธรรมค่ะ เพราะนี่ศึกษามา 5 ปีแล้วก็ปฏิบัติมันเห็นผลที่ใกล้ตัวที่สุดขออนุญาตอาจารย์ค่ะ เป็นคุณย่าค่ะ GFR เหลือ 5 ค่ะอาจารย์ ก็เดี๋ยวนี้ก็ เป็น 60 ค่ะ ดีขึ้นนะคะ ที่คุณแม่โกรธลงใน YouTube นะคะ ที่เป็นเหตุที่ว่าให้ศึกษาจริงจังค่ะ ที่เกิดขึ้นค่ะ
ให้เล็กน้อยเรื่องวิจัยกันแล้วกันนะ อันแรกเพื่อน ยาเม็ดที่หนึ่งนั้นเนี่ย ต้อง มีตำรับไหม ถ้ามีตำรับ มันถึงจะโอเค เพราะการ ถ้าเป็นเรื่องของปฏิบัติไม่ว่ากัน แต่ถ้าเป็นวิจัย ถ้าไม่มีตำรับไม่ได้ ถือว่า ไม่ถูกจริยธรรมงั้นอันแรกเพื่อนเนี่ยก็ต้องไปหาดูว่ามันมาจากไหนไอ้สมุนไพรปรับสมดุลนะครับ ต้องมีตำรับมา
ค่ะ
อันที่สองเนี่ย ที่บอกเนี่ยเป็นกิจกรรมโดยไม่ คือ พวกเราไม่เห็นเรื่องเรียกว่าเขาเรียกอะไรจำนวนครั้งหรือความบ่อย สมมุติเช่น ยาเม็ดที่อาหารนี่เม็ดอะไรเม็ดที่
เม็ดที่ 7 ค่ะ การรับประทาน
เม็ดที่7ถามว่ากินแบบนั้นเนี่ยกินทุกมื้อ หรือกินกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนมื้อ เข้าใจไหมคือมันต้องชี้อย่างนี้ แล้วคนที่อื่นมาปฏิบัติ คือเขาไม่อยากกินเจตลอด ถามว่าได้ไหม อ่ะงั้นวิจัยเราเนี่ยก็จะบอกว่าโอเค คุณกินอาหารประเภทนี้เนี่ยนะ อย่างน้อยอาทิตย์ละ8 มื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะมีการปรับสมดุลขนาดนี้ ถ้ากินได้มากขนาดนี้มื้อจะปรับเพิ่มอีก อันนี้ก็เป็นเห็นไหมมันก็จะเป็นวิจัยได้เพราะจริงๆในทางปฏิบัติเนี่ย แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แล้วก็คำอธิบายต่างๆเนี่ยต้องพยายามที่จะบวก ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เข้าไปด้วย เช่น ทำไมกินเนื้อสัตว์แล้วมันแย่ มันต้องอธิบายได้ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเหมือนกับ ใช่ไหมฮะคือเหมือนกับเราสังเกตแล้วมันอาจจะเกิดอะไรก็ได้งั้นตรงนี้เองไม่ใช่ไม่ดีนะครับดีแล้วที่ วิธีการเป็นนักวิจัยที่ดีคือต้องเป็นผู้สังเกตอย่างนี้ถูกต้อง แต่เมื่อสังเกตพบต้องหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายว่ามันมีกลไกอะไรเกิดขึ้น โอเคนะครับมันถึงจะ
ค่ะ